สาธิตพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ตั้งคำถามเตือน สาวกด้อมส้ม อย่าสุดโต่ง ถ้าอยากได้ พิธา นั่งนายกรัฐมนตรีพร้อมคลิปจุดยืนก้าวไกลอยู่ที่ไหน ยังคงเป็นเรื่องราวที่ต้องจับตาให้ดีกับการจัดตั้งรัฐบาล ที่นำโดยพรรคก้าวไกล เนื่องจากเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่ได้คะแนนตามฉันทามติของประชาชน กวาดคะแนนไปกว่า 14 ล้านเสียง แต่การจัดตั้งรัฐบาลนั้นต่างมีอุปสรรคมากมายให้ประชาชนต้องค่อยติดตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวปั่นกระแส ดีลลับ หรือเรื่องของหุ้นสื่อไอทีวีที่พิธา นั้นถืออยู่ในฐานะผู้จัดการมรดก และเรื่องอื่นๆที่ตามมาอีกเรื่อยๆ เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 66 สาธิต ปิตุเตชะ อดีต ส.พรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ถามผู้ที่ติดตามพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล หรือว่าด้อมส้มโดยโพสต์ข้อความระบุว่า แค่ถามนะครับ แล้วไงครับ และคุณสาธิตยังกล่าวต่ออีกว่าสส.หลายท่านร่วมรัฐบาลนี้ที่จะยกมือสนับสนุนพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเป็นสส.ที่ลุกขึ้นยืนสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อ 4 ปีที่แล้วหรือไม่เป็นไรแล้ว เขาไม่ผิดแล้วเพราะพวกเขากำลังมาสนับสนุนฝ่ายคุณเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลแล้วกล้าไหม ไม่เอาเสียงพวกเขายกมือสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลเหมือนกับที่ไม่เอาคุณกร พรรคชาติพัฒนากล้าไหมครับที่ผมตั้งคำถามไม่ได้จะต่อว่าอะไรนะครับเพียงแต่จะบอกด้วยความหวังดีว่า อย่าสุดโต่งจนเกินไปอย่าด้อยค่าคนอื่นจนเขาไม่เป็นธรรมให้กำลังใจแต่อย่าสุดโต่ง ถอยบ้างให้เกียรติคนอื่นบ้างนอกจากนี้ยังได้แชร์คลิปของผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งที่ระบุหัวข้อว่าจุดยืนก้าวไกลอยู่ที่ไหน จากพลังประชารัฐกลายร่างเป็นสสเพื่อไทยโดยในคลิปดังกล่าวได้ยกตัวอย่างแกนนำพรรคพลังประชารัฐ ที่ย้ายไปสังกัดพรรคเพื่อไทยซึ่งเคยยกมือสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นนายสมศักดิ์เทพสุทินอดีตรมว.ยุติธรรมนางพรรณสิริกุลนาถสิริว่าที่สสสุโขทัยน้องสาวนายสมศักดิ์เทพสุทินนายชูศักดิ์คีรีมาศทองว่าที่สสุโขทัย นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและนายสุชาติตันเจริญ อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งโดยท้ายคลิปได้โจมตีสสเพื่อไทยพร้อมกับขึ้นตัวอักษรว่าสนับสนุนเผด็จการอย่างนี้พรรคก้าวไกลรับได้ใช่ไหมในเมื่อไม่เอาชาติพัฒนากล้าแต่อาจสเก่าจากพลังประชารัฐและภูมิใจไทย จุดยืนก้าวไกลอยู่ตรงไหนล่าสุดวันนี้วันที่ 4 มิถุนายน 66 ได้มีการโพสต์ข้อความเพิ่มเติมใน Facebook ว่าผมเคารพเสียงประชาชนครับ ผมคิดว่าการด้อยค่าดูถูกด่าทอคนอื่นไปหมดไม่มีประโยชน์เพราะที่สุดเมื่อเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ ก็ต้องมีหน้าที่ทำให้ทุกฝ่ายไม่ใช่เป็นรัฐบาลของฝ่ายที่เลือกมาฝ่ายเดียว